เมื่อเราได้รับกรมธรรม์ประกันรถยนต์แล้ว มีอยู่ 5 ส่วนนะคะที่เราจะต้องตรวจสอบค่ะสำหรับในส่วนที่ 1 ก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของผู้เอาประกันค่ะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของตัวรถที่นำมาทำประกันนะคะ ในส่วนที่ 3 จะเป็นในเรื่องของความคุ้มครองบุคคลภายนอก ส่วนที่ 4 จะเป็นเรื่องของการคุ้มครองทรัพย์สินตัวรถที่นำมาประกันนะคะ และส่วนที่ 5 เป็นในเรื่องของการคุ้มครองบุคคลภายในรถค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะมาแยกย่อยให้ฟังในรายละเอียดในคลิปถัดไปค่ะ แต่มีข้อสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่จะผิดพลาดไม่ได้เลยก็คือในรายละเอียดของตัวรถในส่วนที่ 2 นะคะ เลขตัวถังรถนี้ห้ามผิดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าผิดจะทำให้มีปัญหาเคลมประกันรถไม่ได้นะคะ นี่คือข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับกรมธรรม์ประกันรถยนต์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น e-policy หรือจะเป็นในรูปแบบของกระดาษนะคะ ก็ต้องตรวจสอบกรมธรรม์ของเราก่อนนะคะ ว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดไปหรือเปล่า เพื่อจะได้แจ้งให้ทางบริษัทที่รับประกันนั้นแก้ไขนะคะ นี่เป็นความรู้ดีๆส่วนหนึ่งของเรื่องของการประกันรถยนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ